คัมภีร์ที่ปรากฏในปัจจุบันนั้น พระพุทธเจ้าท่านไม่ได้เป็นคนเขียนบันทึกด้วยตัวเอง เพราะเวลานั้นเป็นเพียงการสนทนาระหว่างพระองค์กับผู้ที่มาเข้าพบ โดยมีเหล่าคนสนิทผู้ติดตามอยู่ร่วมฟังเท่านั้น ภายหลังที่พระพุทธเจ้าเสียชีวิตไปแล้ว จึงได้มีการเริ่มจดบันทึก โดยวัตถุประสงค์ในการจดบันทึกครั้งนั้น ก็มาจากเหล่าพระราชาที่ให้การสนับสนุนพระพุทธเจ้า ที่กลัวว่าข้อธรรมต่างๆ ที่พระพุทธเจ้าเคยพูดไว้ จะสูญหายไปตามกาลเวลา ซึ่งในช่วงต้นจะเป็นการบันทึกเพียงข้อธรรมที่เป็นหัวใจสำคัญ เรื่องเล่าต่างๆ ที่พระพุทธเจ้าเคยเล่า และความเป็นมาเกี่ยวกับพุทธประวัติ การจดบันทึกจึงเกิดขึ้นจากเหล่าสาวกของพระพุทธเจ้าที่ได้ชื่อว่าเป็นพระอริยบุคคล หรือเป็นพระอรหันต์แล้ว ซึ่งทุกคนรู้ดีว่าความรู้ที่สำคัญที่สุดอยู่ตรงไหน แต่เมื่อเวลาผ่านไปนับร้อยปี เพราะการเกื้อกูลต่อความกลัว และความต้องพึ่งพาให้สมความปรารถนา จึงทำให้เกิดเป็นการแจกแจงข้อธรรม ออกมาเป็นหลักธรรมมากมาย ออกมาเป็นหลักสูตร เพื่อให้เกิดระบบการเรียน การสอนแบบท่องจำ มีทั้งเอามาจากข้อธรรมที่พระพุทธองค์กล่าว มีทั้งที่เสริมขึ้นใหม่ มีทั้งตัดบทที่พูดถึงการเข้าถึงพุทธะ หรือลดทอนความสำคัญ หรือการตีความผิดเพี้ยนไป มีทั้งแต่งแต้มเรื่องราวพุทธประวัติ ให้มีความวิจิตรพิสดาร เพื่อสร้างให้พระพุทธเจ้ากลายเป็นคนพิเศษ มีอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์เหนือมนุษย์ สร้างสถานภาพพระสงฆ์ให้กลายเป็นตัวแทนของพระพุทธเจ้า โดยนำขนบธรรมเนียมแบบเดียวกับวิถีของพราหมณ์ ที่เป็นตัวแทนของเทพเจ้ามาใช้ หมอบกราบเมื่อเข้าพบภิกษุสงฆ์ พระองค์รู้ดีว่าทุกคนคือดวงจิตวิญญาณที่มาจากจิตเดิมแท้เดียวกัน ทุกคนล้วนเป็นพี่น้องกัน และที่สำคัญ พระองค์รู้ดีว่า วิธีการเช่นนี้เป็นอุปสรรค ต่อการเข้าถึงพุทธะในตัวเอง หรือปัญญาจากจิตวิญญาณของตัวเอง เพราะหากผู้คนศรัทธาตัวบุคคล หรือพึ่งพาสิ่งภายนอกไปเสียแล้ว โอกาสที่จะศรัทธาตัวเอง และพึ่งพาตัวเองก็ปิดลง